เว้ยเว้ย พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง เก็บมานะมาเก็บพันสองพันตังตังสองห้าสองพัน เก็บไปพันหนึ่ง สามร้อยสามร้อย
อะไรครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับ คู่ที่สี่ในรายการนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นป๊อกภูกระดึงกับพี่แว่นสวนผักนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าอุ้ยบางชันยืนคู่กับป๋าชายานะครับขายมงมาเรียบร้อยนะครับ เอามงไปพี่ ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายามงเข้ามาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย นะครับทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับ ทักทายลิซันแบ็กด้วยนะครับ ตอนนี้รอบๆสนามนะครับ กองเชียร์เยอะครับพี่แว่นเปิด ปอกยกขึ้นไปพี่แว่นมงเข้าไปโอ้เจ้าอุ้ยเขียวแง่งยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายามงเข้ามาโอ้ยเจ้าปอกเจ้าปอกยกขึ้นไปพี่แว่นมงเข้าไปเอาเขียว เอายกอยู่ที่โอ้ยกล้นหนึ่งสองอยู่ที่แว่นมงเข้าไปป๋าชายาเปิดเจ้าอุ้ยยกขึ้นมาป๋าชายาหยอดเอาเจ้าป๊อกโอ้โห นะครับ เสียงเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนะครับเป็น เอฟ ซี นะครับจาก อินเดียนะครับ บาโลฮานะครับ สามหนึ่งนะครับเจ้าอุ้ยเสิร์ฟมาเอาเปิด ป๊อกยกขึ้นไปอีแว่นมงเข้าไปเอาป๋าชายาเปิดเสีย ทักทายอำนาจด้วยนะครับทักทายชายยอดยืมนะครับ ทักทายมาวินเสวิคารด้วยนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายามงมาข้างหลังโอ้ยเจ้าป๊อกยกขากลับแล้วครับโอ้โหรับก็ดีแล้วนะครับแต่ยกขากลับ เอาเปิดหนึ่งเอายกยกยกวิ่ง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 เอาแล้วครับมงไปก่อนเจ้าอุ้ยเปิดเอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายาปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เมื่อไหร่มึงซีเอ็มร้อยให้กินอ่ะ ง่วงงอนแล้วเนี่ย เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นพี่แว่นพี่แว่นมงยอดเอาชายาเปิดหนึ่งจะอุ้ยยกขึ้นมาป๋าชายามงมาเรียบร้อยโอ้ยยังอยู่อีกเอาอุ้ยเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่ป๋าชายาหยอดเอาเรียบร้อย เอาเปิด เอายกขึ้นไป หล่นไปแล้วครับอยู่ที่ป๋าชัยยาป๋าชัยยาปักเข้าให้เรียบร้อยนะครับ หกหนึ่งนะครับเอาจะอุ้ยเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เจ้าปอกยกขึ้นไปอยู่ที่แว่นมงเข้าไปเจ้าอุ้ยเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชัยยามงเข้ามาข้างหลังโอ้ยมงออกนะครับ หนึ่งหกนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชัยยามงเข้ามาเอาจะป๊อกเกี่ยวหลังเท้าโอ้โหตามไม่ทันนะครับ รองเท้าไม่ใช่เบอร์ธรรมดาครับเบอร์สี่สิบเก้าเลยครับ เอาเปิดเอาวิ่งวิ่งวิ่งถอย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 กองเชียร์ถอยหน่อยไม่ถอยแล้วครับโอ้โห
เปิดเข้าป่าเข้าดงเข้าที่ทุกที่เลยแสดง
สมเด็จสามารถยังไม่เตะนะครับกำลังวอร์มอยู่นะครับ นักมวยไม่มีรายการวันนี้มาเตะตะกร้อนะครับ สามารถปิ่นสินชัยนะครับ กับสมเด็จนะครับวันนี้มีรายการแข่งตะกร้อนะครับกำลังวอร์มร่างกายอยู่ข้างสนามนะครับ ทักทายโปน้อยไร้ข้อนะครับเจ้าโอ๊ตนะครับ สมเด็จกับสามารถนะครับมีเหลี่ยมนะครับกำลังวอร์มร่างกายอยู่ ได้ดูแน่นอนนะครับอาจจะเป็นคู่ต่อไปนะครับ เอาละครับเอามงยอดโอ้โหหยอดไม่ข้าม ครับค่ายพงศกรนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็น นักมวยนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอามองมาโอ้ยพี่แว่นเกี่ยวได้เจ้าป๊อกยกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นมองเข้าไปเรียบร้อยเอาละครับไล่มาหนึ่งแต้ม ทักทายป๋าชัยยาเชียงกงด้วยนะครับป๋าชัยเชียงกงนะครับ เอาจะป๊อกเสือไปเอา ใช่ครับคู่ต่อไปนะครับเป็น เจ้า สมเด็จนะครับกับสามารถนะครับ นักมวยเตะตะกร้อนะครับใครอยากดูตะกร้อโดยที่นักมวยค่าตัวเงินแสนมาเตะตะกร้อนะครับวันนี้นะครับอยู่ที่สนามรามอินทราเป็นคู่ต่อไปนะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าป๋าชัยยามงเข้ามาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นพี่แว่นมงเข้าไปโอ้โห เหลือเหลือ เหลือ เหลือ เจ้าทรายกล้องซาซาเจ้าทรายไว้พูดมันตัดก้นมือมันตาได้ ว่าแมนค่อยๆทรายแมนเจ้าทรายไว้บ่นั่นน่ะ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายามงเข้ามาเรียบร้อยนะครับ คู่นี้เดิมพันอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เจ็ดสามนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นมงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ข้างในอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทข้างนอกก็มีราคาอยู่นะครับก็ประมาณ หลายหมื่นอยู่นะครับ ส่วนมากแต่ก็ที่เตะกันอยู่จะชิงเงินรางวัลอยู่ที่ฝั่งละห้าพัน ถึงหนึ่งหมื่นบาทนะครับ โดยประมาณนะครับแล้วก็ ข้างนอกก็จับเพิ่มกันก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับพี่ป๊อกเปิดหนึ่งยกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นพี่แว่นมงเข้าไปเรียบร้อย ถ้ายกเข้าจุดนี้พี่แว่นก็มงหายนะครับอ่าแล้วครับแต้มตามมาอีกแล้วนะครับ ทักทายรองเท้าแล้วก็หมูเสือด้วยนะครับสวัสดีครับ ดีอย่างไม่มีแดดนะครับคุณกันนัทกันธนัทนะครับใช่ครับไม่มีแดดนะครับเราเตะเฉพาะกลางคืนนะครับ คืนวันเสาร์นะครับสนามรามอินทรา บางวันก็เตะสายตะวันโด่งนะครับแปดเก้าโมงก็ยังเตะกันนะครับเอาโมงมา เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นโอ้ยกหล้น อยู่ที่ป๋าชัยยาปักเข้าให้เอาเรียบร้อย กลางคืนนะครับไม่มีแดดนะครับแต่ถ้าฝนตกมาก็ตัวใครตัวเผือกแล้วครับ เพราะว่าเป็นสนามกลางแจ้งนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอาเอาถอยถอยยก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 พี่แว่นเอาแว่นเอายกโหลนอยู่ที่ป๋าชายาป๋าชายาปักเข้าให้พี่ป๊อกเกี่ยวเอายกพี่แว่นมงเข้าไปป๋าชายาเกี่ยวได้ เอายกขึ้นไปเอาว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายคุณสิทธิพงษ์แก้วกาหลงด้วยนะครับ คุณกันธนัทบอกว่าฮ่าฮ่านะครับชอบครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ชอบตะกร้อ กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่นหนึ่งสองนะครับเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไปอยู่ที่พี่แว่นพี่แว่นมงเข้าไปเรียบร้อยโอ้โหนะครับ คนเยอะนะครับรอบๆสนามนะครับสนามมีพื้นที่กว้างนะครับมีสองสนามนะครับแต่เราทำการแข่งสนามเดียวนะครับ ปล่อยให้พื้นที่บ้างจะได้มีสมาชิกนั่งปูเสื่อนะครับ เอาเก้าอี้มานอนดูตะกร้อแบบสบายสบายนะครับ กับบรรยากาศสนามกลางแจ้งนะครับ สี่แปดนะครับ ฝั่งเสื้อแดงก็นำอยู่ที่แปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าอุ้ยเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายามมงมาโอ้โหเรียบร้อย ทักทายสมหมายอดทนนะครับเจ้าสมหมายตอนนี้ก็นู่นนะครับ ไปทำงานอยู่โคเอเชียนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับ แปดสี่เอาเสิร์ฟมาพี่แว่นเปิดหนึ่งเจ้าป๊อกยกขึ้นไปพี่แว่นมงเข้าไปโอ้ยเรียบร้อยนะครับอันนี้พี่แว่นสวนผักนะครับ พี่แว่นสวนผักนะครับเจ้าป๊อกภูกระดึงนะครับ ก็เจ้าป๊อกนี่ก็ ซ้อมอยู่แถวสนามสาทรนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาทัดเน็ตโอ้ยเอาแล้วครับลูกเสิร์ฟเจ้าป๊อกทำงานนะครับไล่มาแล้วครับหนึ่งแต้ม ทักทายเจ้าลุงนะครับพ่อค้าขายแก๊สนะครับ พ่อค้าส่งแก๊สติดก็เป็นนิดหน่อย เอาป๋าชายาเปิดหนึ่งจะอุ้ยยกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชายาโมงเข้ามาพี่อุ้ยเจ้าป๊อกเกี่ยวไม่ขึ้น แปดห้านะครับ เอาซื้อมาเอาป๊อกเปิด เอายกขึ้นไป เอาพี่แว่นมงเข้าไปเจ้าป๊อก โอ้อยู่ที่ป๋าชายามงมาเอาเกี่ยวลื่นหลังคาโอ้โห หนีไปเป็นเก้า ห้าแล้วครับ เก้าห้านะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาพี่แว่นเปิดหนึ่ง เจ้าปอกยกขึ้นไปอยู่ที่แว่นมงเข้าไปชายาเปิดหนึ่งเอาว่าปล่อยขอเล่นเองขอเล่นเองมงมาเจ้าปอกเกี่ยวหลังเท้ายกขึ้นไปอยู่ที่มงเข้าไปเอาหนึ่ง โอ้โหนะครับห้ามสวนหัวลูกแรกทุกจังหวะนะครับ แล้วก็แลกข้ามหัวแปรนะครับลูกแรกนี้สวนหัวไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นแปรได้นะครับ ห้าเก้าเอาเปิดหนึ่ง จะอุ้ยยกขึ้นมาป๋าชายามมงมาโอ้โหนะครับโอ้โห เก้าห้านะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เอา โอ้โหมงไม่ถูกลูกนะครับ เอาแล้วครับ ป๋าชัยยากับเจ้าอุ้ยหนีไปเป็นสิบต่อห้าแล้วครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นไป เอาหล่นไปนะครับอยู่ที่ป๋าชัยยาเอามงมาเรียบร้อย สิบเอ็ดห้านะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไป เอามงไปเอาเกี่ยวหลังเท้าโอ้ยนะครับ ห้าสิบเอ็ดเอาเปิด เอายกขึ้นไปป๋าชัยยาโอ้โหยกล้นมาอยู่ที่พี่แว่นพี่แว่นมงไปจะอุ้ยเกี่ยวหลังเท้าเอายกขึ้นมาอยู่ที่ป๋าชัยยามงมาเรียบร้อย ทักทายเสกสรรทับทองนะครับโอ้โหดูเป็นยังไงบ้างทางมาเลนะครับวันนี้ตะกร้อคู่ ไทยนะครับ เสกสรรทับทองนะครับ วันนี้ก็ติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเสกสรรทับทองเป็นตะกร้อดับเบิลนะครับ ยืนคู่เก้า ภูมิบ้านมะขามนะครับแล้วก็ แล้วก็เจ้าแจ๊บนะครับ ทักทายนะต้นมาดดีด้วยนะครับ ลูกออกนะครับ ทักทายเจ้าตั้มนะครับตั้มพันเสด็จนะครับ เอายกขึ้นไป เอามงยอดเอาป๋าชัยยาเปิดหลังเท้าได้ยกขึ้นมาป๋าชัยยาปักเขาให้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย สิบสองห้านะครับ แต้มเดียวเกมไม่เกม เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไป เอามงไปก่อนโอ้ยมงออกนะครับ กระทง ผมกลัวฝนมันตกไงผมเลยไม่เอามาอากาศมันเมื่อวานฝนมันตกไง อ่าโอเคจบไปแล้วนะครับป๋าชัยยากับเจ้าอุ้ยเอาชนะเจ้าป๊อกกับพี่แว่นไปนะครับสิบสามต่อห้านะครับขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ ทักทาย เอฟ ซี จากเมียนมานะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปนะครับจะเป็นป๋าโย่งเตาปูนนะครับ ยืนคู่กับน้องเอนะครับ เจอกับทีมงาน ป๋าโย่งเตาปูนแล้วก็น้องเอนะครับเจอกับเจ้า แบงค์นะครับแบงค์เจริญนครยืนคู่กับ ป๋าโย่ง สาธรนะครับโย่งแดนดำเนินนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปอย่างเดียวลูกพี่ก็เสียด้วย